สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีท่านผู้หางานนะ ผมมีข่าวสารของกรมเจ้าท่าเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการ 11 อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 16 มิถุนายน 2564 เป็นประกาศกรมเจ้าท่านะครับ รับสมัครเพื่อบรรจุแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครตำแหน่งแรกก็เป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เงินเดือน 11,500 ถึง 12,650 บาท 1 อัตรานะครับ คุณสมบัติก็ ถ้าเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยก็จะเป็นสายงานที่เริ่มต้น เป็นเพศทั่วไปใช่ไหมครับ ก็รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะครับ หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สาขาวิชาการบัญชี การเงิน การธนาคาร บริหารธุรกิจ หรือสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะ 2 เป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เงินเดือน 11,500 ถึง 12,650 บาท ตรงเนี้ย3อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งท่านเช็คให้ดีนะ เป็นปวสนะครับ หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สาขาวิชาการบัญชี สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการเงินและการธนาคาร แล้วก็สาขาวิชาบริหารธุรกิจ 3 เป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานขนส่งปฏิบัติงานนะ เงินเดือน 11,500 ถึง 12,650 ก็เท่ากันนะครับกับตำแหน่งอื่นที่พูดมานะ 1 อัตรานะครับ ปวส นะครับ ทุกสาขา ตำแหน่งที่ 4 เป็นเจ้าพนักงานอุทกนะครับวิทยาปฏิบัติงานเงินเดือน 11,500 ถึง 12,650 1 อัตรานะครับ ปวส นะ ในสาขาวิชาโยธานะครับ สาขาวิชาการก่อสร้าง หรือสาขาวิชาสำรวจนะครับ ตำแหน่งที่ 5 เป็นเจ้าพนักงานสื่อสารปฏิบัติงานเงินเดือน 11,500 ถึง 12,650 บาท 1 อัตรานะครับ เป็นปวส นะครับ ในสาขาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม ตำแหน่งที่ 6 เป็นวิศวกรเครื่องกลปฏิบัติการ นี่เป็นตำแหน่งในสายงานของสายวิชาการนะครับ เงินเดือนก็ 15,000 ถึง 16,500 บาท 1 อัตรานะครับ ก็เป็นปริญญาตรีนะหรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมเครื่องกล และก็ได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุม ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับทั้งนี้ใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุมตามที่กฎหมายกำหนดจะต้องได้รับอนุมัติภายในวันปิดรับสมัครนะครับ ตำแหน่งที่ 7 เป็นนักวิชาการสถิติปฏิบัติการนะครับ น่าจะพิมพ์ผิดนะเนี่ย เงินเดือน 15,000 ถึง 16,500 บาท 1 อัตรานะครับกวุฒิก็เป็นญาตรีนะ หรือวุฒิอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาคณิตศาสตร์ สถิติ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ หรือสาขาวิชาสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์ทางประชากรศาสตร์ 8 เป็นนักอุทกวิทยาปฏิบัติการเงินเดือน 15,000 ถึง 16,500 บาท 1 อัตรานะครับปริญญาตรีทางวิทยาศาสตร์กายภาพทางภูมิศาสตร์นะครับตำแหน่งที่ 9 เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการเงินเดือน 15,000 ถึง 16,500 บาท 1 อัตรานะครับได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันนะครับ ทางคอมพิวเตอร์นะ การรับสมัครผู้ประสงค์จะสมัครสอบก็สมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมถึง 16 มิถุนายน 2564 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยที่เว็บไซต์ www.md.go.th ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับท่านใดสนใจก็เข้าไปสมัคร ตรวจสอบคุณสมบัติให้ดีนะครับสมัครตามวันเวลาที่กำหนดขอบพระคุณนะครับและหวังว่าท่านจะ สอบและได้บรรจุตามที่ท่านประสงค์ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ